ทุกคนคะ อีฟมีเรื่องนึงจะสารภาพ แล้วคือเพิ่งนึกออกเมื่อกี้ แล้วก็คิดว่ามีเลสเบี้ยนหลายๆคนที่น่าจะเคยเป็นเหมือนอีฟเหมือนกัน ก็คือช่วงวัยหนึ่งอะเราเคยไม่ชอบคำว่าเลสเบี้ยนมากๆเลยเว้ย รู้สึกว่าไม่โอเคกับคำนี้อะในขณะที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่า จะเรียกตัวเองว่าอะไรด้วยนะ คือสมัยนั้นอะมันจะมีคำว่าทอมกับดี้แค่นี้เนาะ และคำว่าเลสเบี้ยนอะจะเป็นที่รู้จักน้อยมากๆ คือเราก็ยังไม่ค่อยรู้จักหรอก ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยที่อยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ เราอะรู้ตัวแล้วแหละว่าเราอะชอบผู้หญิงเนาะ แต่ด้วย character ของเราอะเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ทอม และเราก็ไม่ใช่ดี้ แบบแน่นอนเลยอะไม่ใช่ดี้แน่ๆ ส่วนจะเป็นทอมไหมอะมันจะค่อนข้างกึ่งๆ แต่เราจะไม่ได้ออกห้าวขนาดนั้น ไม่ได้ออก boy ขนาดนั้น ในสมัยนั้นอะย้อนกลับไปแบบอายุสิบกว่าเนาะ ก็สิบกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ การที่เขาจะแบ่งแยกทอมกับดี้อ่ะมันค่อนข้างจะชัดเจนเว้ย แบบทอมอาจจะต้องมี character เป็นคนที่ห้าวๆ look boy ๆ แล้วก็จะต้องดูแมนกว่า แล้วคือห้ามออกสาวนะ ถ้าออกสาวคือดูแปลกเลย แต่ถ้าสมัยนี้คือแบบมันหลากหลายกว่า แล้วมันสามารถจะเป็นอะไรก็ได้ใช่ปะล่ะ แต่สมัยก่อนอะมันมีแค่แบบผู้ทอมก็ต้องออกแมนแมน boy ๆ ดูเป็น character ผู้ชาย ส่วนดี้ก็จะต้องเป็น lady มีความเป็นผู้หญิง เป็น feminine จะต้องสวย หรือไม่ก็ต้องแบบตัวเล็กๆ สเปคทอมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอะรู้ตัวแล้วไม่ใช่ดี้แน่นอน แต่ไอ้ครั้นจะ turn เป็นทอมอะไอเราก็ไม่ได้อยากจะแมนขนาดนั้น เราเลยมีจุดที่รู้สึกว่ากูไม่เป็นอะไรเลยอะไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าอะไร จนพอโตอีกสักนิดนึงนะคะ ประมาณมหาลัยแหละ เริ่มรู้จักคำว่าเลสเบี้ยน แต่ตอนนั้นอะคำว่าเลสเบี้ยนอะมันค่อนข้างจะเป็นคำที่คนรู้จักกันในเชิงลบนิดนึงเว้ย ไม่ใช่ว่าเลสเบี้ยนเป็นลบนะ แต่หมายถึงคนที่ติดป้ายให้เลสเบี้ยนอะมักจะตีความไปเชิงลบอะอย่างเช่น อุ๊ยแกเป็นเบี้ยนกัน หรือแบบอือเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเป็นเบี้ยนคือโดนล้ออะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเพื่อนเราที่เป็นดี้ในตอนนั้นเนาะหมายถึงว่าเขาเรียกตัวเองว่าดี้และคบทอมอะเขาพูดกับเราว่าไม่ชอบเลสเบี้ยน เพราะว่าเลสเบี้ยนอะชอบแข่งกันแต่งตัวสวย มีความรู้สึกว่าแข่งขันกัน เราแบบฮะไม่ดีเหรอวะเลสเบี้ยนคือไม่ดีคือไม่โอเคใช่ไหมระหว่างนั้นคือเรายังไม่รู้ว่าเราจะเรียกตัวเองว่าอะไรเลยด้วยซ้ำไงแต่เราอะชอบผู้หญิงนะแต่เพื่อนเราที่เป็นดี้โอเค come out ว่าเป็นดี้คบทอมอะไรเงี้ยนางพูดอย่างงี้ปุ๊บเราก็แบบไอ้เหี้ยงั้นกูไม่เป็นอะไรเลยละกันเป็นเลสเบี้ยนเพื่อนแม่งก็ไม่ชอบก็เลยไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าอะไรนะคะมันผ่านเวลามานานมากจนเราค่อยๆเรียนรู้จากหนังที่เราดูแบบหนังต่างประเทศที่มันมีความรักระหว่างผู้หญิงกับผู้หญิงอะเฮ้ยผู้หญิงที่ character อะมันมีหลากหลายอะเพื่อนอย่างหนังบางเรื่องก็ผู้หญิงผมยาวทั้งคู่เลยหรือบางเรื่องก็แบบคนนี้อาจจะดูแมนกว่านิดหน่อยแต่ไม่ได้ต้องแมนมากหรือบางเรื่องก็แมนไปเลยอะไรอย่างงี้มันหลากหลายมากๆอะแล้วมันทำให้เรารู้ว่าคำว่าเลสเบี้ยนอะมันคือหญิงรักหญิง ในภาษาอังกฤษหรือในต่างประเทศอะมันคือคำเรียกรวมๆของผู้หญิงที่รักผู้หญิงแค่นั้น แล้วก็เลยปลดล็อกตรงนั้นว่าอ๋อโอเคงั้นเราก็เป็นเลสเบี้ยนได้ไงก็คือเป็นผู้หญิงที่รักผู้หญิงก็เลยเป็นที่มาของพอถึงช่วงวัยหนึ่งอะก็เลยยอมรับตัวเองว่าโอเคงั้นฉันก็คือคำนี้แหละหญิงรักหญิงหรือว่าเลสเบี้ยนกว่าจะยอมรับคำนี้ได้คือผ่านมานานมากจนอายุแบบยี่สิบกว่าจะสามสิบแล้วอะถึงได้ยอมรับว่าโอเคงั้นคำนี้ก็หญิงรักหญิงเลสเบี้ยนในภาษาอังกฤษนี้ละกันส่วนเพื่อนคนนั้นที่เป็นดี้ตอนนั้นใช่ปะที่บอกว่าไม่ชอบเลสเบี้ยนนะเพราะว่าเลสเบี้ยนชอบแข่งกันแต่งตัวแต่วันนี้จ้ะนางคบกับเลสเบี้ยนค่ะ <laughs> แล้วก็คบมาได้หลายปีมากแหละแล้วรู้สึกว่าความรักก็ happy ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะนางอาจจะเป็นดี้ในตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่านางเรียกตัวเองว่าอะไรแต่ก็คือนางบอกกับเราแหละว่านางคบกับเลสเบี้ยนแล้วพี่คนนั้นก็เป็น look แบบเป็นเลสเบี้ยนที่ออกแมนๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ออกแบบแบบ masculine จ๋าแล้วก็ไม่ได้เป็น feminine เลยอะไรเงี้ยนะคะประมาณ soft butch อะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆอ่ะความคิดของเราอ่ะแม้กระทั่งของเพื่อนเองก็ตามอ่ะมันสามารถที่จะเปลี่ยนกันได้ตามข้อมูลที่เราได้รับหรือว่าตามผู้คนที่เราเจอคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพื่อนก็มาแชร์ให้ฟังแล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมีความรู้สึกเหมือนกันก็คือไม่ชอบคำว่าเลสเบี้ยนแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเชิงลบอะไรเงี้ยเมื่อสมัย สิบห้าสิบหก ปีที่แล้วอะเนาะใครมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันอะลองมาแชร์กันหน่อยนะแบบว่าเออเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ชอบคำนี้หรอกแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ได้อยากจะเป็นคำนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออลองมาคอมเมนต์กันหน่อยแต่ว่าเด็กๆสมัยนี้อาจจะแบบโอเคกับคำนี้อยู่แล้วปะหรือว่าก็เคยมีความรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเหมือนกันอะไรเงี้ยลองมาแชร์กันหน่อยนะคะคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ